สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลสวิต1997 นะครับวันนี้ผมจะพามาติดตั้งตัว Solid Light นะครับกับ TOYOTA REVO นะครับแต่ที่สำคัญนะครับวิธีการติดตั้งตัวไฟ Solid Light หรือว่าไฟสปอตไลท์หน้ารถเนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคนะครับแล้วก็ติดให้ถูกต้องนะครับเพื่อประโยชน์ในการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปนะครับคันนี้เป็นรถมาจากสปป.ลาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับจะกลับด้านกับรถที่อยู่บ้านเรานะครับเพราะว่าการเลือกลำแสงอยู่ซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมโอเคครับติดตามชมครับ ครับผมไฟตัว Solid Light นะครับมันก็จะมีไฟอยู่2ประเภทนะครับก็คือแบบฟลัดนะครับแล้วก็สปอตนะครับฟลัดก็คือการพุ่งกระจายของแสงนะครับออกไปเต็มๆนะครับเป็นมุมกว้างแล้วก็ตัวสปอตเนี่ยนะครับจะออกเป็นลำแสงเป็นลำแสงที่คมยาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกติดตั้งไฟนะครับสำหรับรถบ้านเรานะครับขับเลนซ้ายนะครับผมไฟที่ ตัวเป็นสปอตเนี่ยจะต้องอยู่ฝั่งขวาแต่กลับกันนะครับรถคันนี้รถวิ่งอยู่ใน ประเทศลาวนะครับผมจะขับเลนขวานะครับเพราะฉะนั้นแล้วไฟสปอตนะครับต้องอยู่ในมุมซ้ายนะครับผมตัวนี้นะครับลำแสงก็จะมีไฟสปอตไฟแบบฟลัดนะครับผมโอเคครับ ผมจะพามาดูนะครับรอบคันนี้นะครับกับชุดแต่ง ARB Full Set เลยนะครับตอนนี้ถือว่า 99% นะครับสำหรับเซตแต่งของ ARB นะครับขาดบันไดข้างไซส์เรียวนะครับวันนี้ลูกค้ามาเติมอะไรครับมาเติมกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายของตัวรอ RSTB นะครับหรือว่าตัวแบบงานโหดๆดิบๆเถื่อนๆนะครับงานรอนะครับตัวนี้ก็คือจะไม่มีตัวปิดข้างด้านนี้นะครับก็จะออกสไตล์สวยงาม ผมคือตัวนี้คือแบบ dark dark โหดๆนะครับคือแบบดิบๆเถื่อนๆพูดง่ายๆครับถ้ากันชนท้ายตัวนี้นะครับของ RSTB ของ ARB นะครับกับ REVO นะครับเซตนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว เตรียมลากนะครับแต่ตัวหัวบอลเนี่ยนะครับจะแยกนะครับตัวนี้หัวบอลของ ARB นะครับจะแยกนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูโดยรอบคันนี้ทำอะไรไปบ้างด้านหลังนะครับมีกันชนท้ายนะครับโช้คอัพหลังตัว Nitro Charger Sport นะครับชุดแหนบ โอแมนอีมูแล้วก็ชุดตรงเตงตัวนี้ full set สำหรับด้านหลังนะครับมาดูด้านหน้าครับ ครับสำหรับด้านหน้านะครับโช้คหน้าเป็นตัว Nitro Charger Sport กับสปริงรองรับน้ำหนักนะครับ winch กันชนนะครับตัวนี้ทรงรถก็จะออกมาประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีกันชนตัว Summit Bar นะครับตัวนี้ก็สไตล์ของตั้งแต่รถปีโมเดลปี 2015 ขึ้นมานะครับก็จะออกเป็นท่อใหญ่มุมโค้ง curve กว้างนะครับแล้วก็ วันนี้เติมอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้นะครับนอกจากกันชนท้ายเติมไฟ Solid Light ตัวนี้เป็น Solid Light ตัว 21S กับ F นะครับก็คือขนาด ดวงไฟของ LED เนี่ย21 ดวงแล้วก็ขนาด diameter ของตัวโคมไฟนะครับ7นิ้วโดยประมาณนะครับผม winch ติดแล้วนะครับตัวนี้เป็น winch วอนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับวันนี้เพิ่มในส่วนของเสากะระยะหรือว่าเสาวิทยุพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้ก็ Made in Australia นะครับสั่งนานมากนะครับผมโอเคด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง snorkel นะครับตัวนี้ก็เติมมาก่อนหน้านี้แล้วตัวนี้เป็น snorkel ของ Safari นะครับส่วนระบบป้องกันนะครับด้านล่าง ก็จะมี UVP นะครับ Under Vehicle Protection นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ARB นะครับพร้อมกับหูลากสีแดงสวยงามโดดเด่นนะครับของ ARB ซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับคันนี้ก็พอประมาณเท่านี้นะครับสำหรับชุดแต่งยังขาดอีกไรไหมครับสำหรับคันนี้ขาดบันไดข้าง side rail นะครับที่ขาด air rocker ลูกหน้าเพราะว่าลูกหลังเป็น diff lock นะครับคันนี้ถ้าติด air rocker อีกตัวหนึ่งก็คือเสือติดปีกเลยครับทีนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะก็คิดว่าคงจะเป็นเสือติดปีกในอนาคตโอเคครับหากท่านลูกค้านะครับสนใจที่จะแต่งเซตแบบนี้นะครับสอบถามราคางบประมาณในการทำได้นะครับว่าทำ1 2 3เหมือนกับคันนี้ก่อนได้ไหมครับคันนี้ไม่ได้ทำ full set เต็มครั้งเดียวเลยนะครับก็คือทำไปทีละจุดแต่ว่าต้องทราบล่วงหน้าก่อนว่าวัตถุประสงค์เมื่อตอนจบแล้วเราจะไปจบยังไงเพราะว่าการเลือกเซตช่วงล่างสปริงพวกนี้โช้คอัพพวกนี้นะครับสำคัญในการจัดเซต รถที่มีน้ำหนักเพิ่มนะครับผมโอเคครับหากท่านสนใจโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับผมยินดีรับสายทุกๆสายที่โทรเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ ARB อุบล 4x4 Accessory 2 ด้วยนะครับผมวันนี้ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ